สำนักพระราชวังจัดสถานที่ให้หน่วยงานต่างๆและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าชุลาพรวลัยลักษณ์อัคราชุกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรคติยราชนารี วันนี้น้ำบริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มเริงวิทยาจุลาภร์โรงพยาบาลจุลาภรเขหลักสีกรุงเทพมหาคนครมีคณะบุคคลจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้ง,งภาคราัฐภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษอัครราชกุมารีกรุงพัศรสีสว่างขวัตวรัติยาราชนารีขอให้พระองค์มีพระพรรณามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันหลังจากเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อบระบาทสา นรรมพยาบาลจุลาภรวันที่30กรกฎาคม2567ตามแถลงการสนักพระราชวังและอยู่ในช่วงทรงรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดนรรมพยาบาลจุลาภรณ์อาทิกระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานเขตหลักสี่โรงพยาบาลนคนปรปฐมสภาเกษตรกรแห่งชาตินายพิชัยชุนหะบชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะสำนักงานคณะกรรมาการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติชมรมผู้รู้คุณแผ่นดินศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย ส่นักงานศิละปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และศารอุทธร์ภาคหนึ่งโดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา9นาฬิกาถึง15นาฬิกาสานาทีสำหรับจาการดอกไม้ที่หน่วยงานต่างๆนำไปถวายโปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภร์ เพื่อพระราชทานเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ป่วยสามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว